ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาล ตรุษจีนนะครับนี่เห็นไหม
ตรุษจีนเปล่าเออ
ข้างหลังก็จะเป็นฉากของตรุษจีน ข้างหลังเราก็จะเป็นต้นตาลดูใจดู
มันขยับ
ว้าวเฮียงเนาะ
กลัวแล้ว หนูกลัวแล้ว
ว้า วครับวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดต้นตาล Khon Kaen วันนี้ก็มาทำธุระเลยได้มา แต่วันยังไม่เปิดเลยนี่ไง แม่ค้ากำลังจัดร้าน อันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับแบบค้าก็ โอ้โหรองเท้าเด็ก เต็มเลย รองเท้าเด็กเพียงๆนะนี่เป็นลานแสดงวันนี้มีอะไรไม่รู้นะ
ได้แล้ว
วันนี้เขาจะ ประกวดแข่งขันอะไรไม่รู้นะ
แอเบ
เดี๋ยวเราค่อยมาชม อ๋อนี่ไง ดนตรีอะไรพบกัน นี่ก็จะเป็นลานแสดงใช่ไหมตอนนั้นนี่ไงเอกลักษณ์ของต้นตาลโอ้ การประกวด หนูน้อยวาเลนไทน์ใช่ไหมครับ หนูน้อยวาเลนไทน์เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาล ตรุษจีนนะครับนี่เห็นไหม
ตรุษจีนเปล่าเออ
ข้างหลังก็จะเป็นฉากของตรุษจีน ข้างหลังเราก็จะเป็นต้นตาลดูใจดู
มันขยับ
ว้าวเฮียงเนาะ
กลัวแล้ว
อานามา
หนู น่ากลัวมาก
ต้นตาล Khon Kaen ครับ โอ้ ตอนนี้ผู้คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
ป๊ารอตอนคืนเลยนะ
เทศกาลตรุษจีนเดี๋ยวเราจะไปดูวิวข้างบนกัน
ดูตอนคืนกันอยู่ปะ ป๊าใครไปถึงก่อน ป๊าใครไปถึงก่อนนะชนะป๊าต้องนับ1 ถึง 3ก่อน
ไงมันจะล้ม เขานั่งทำอะไรนี่ นี่ตรงนี้เราก็จะมองเห็นวิวของต้นตาล
ป๊านี่คืออะไรอ่ะ
วิวมุมสูง สวยขนาด เป็นเวทีแสดงเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ร้านอาหาร ปรึกษากันว่าจะกินอะไรดี
กบกาซาบอง สเต็ก
เกียงกินอะไร
นี่นะคะ คือเงินที่เรามีอันนี้คือพาสปอร์ตนะคะอันที่เขาให้
กินอะไรดี ฮะ
พาสปอร์ตไม่
คนเริ่มเยอะแล้วตอนคืน
อยากกินซอยแหน่กุ้ง
เดี๋ยวก็ เริ่มเยอะแล้วนะ
ไหนคือขวดที่พี่จิ้มเขายังอันไหนคือขวดที่พี่จิ้ม
เราจะไปกินอะไรนะ
ไอเอ็มชา
ชาร้านพี่อูเหรอ ไม่รู้จะเจอเขาไหมในนี้
พี่อูเขาไม่มาเอาน้ำอะไร
ไม่รู้ดิไง ใช่ร้านพี่อู๋ไหมครับ นี่ไงเด็กๆเห็นเด็กๆเขาบอกว่ามี
เยลลี่
พี่อู๋ไม่มาเหรอครับวันนี้ ไม่มา
ป้าอยากกินเยลลี่ ป้า
นี่ของพี่อู๋เหรอฮะ
เอามา
คนละห่อเลย ไม่เอาน้ำใช่ไหม
เอา คือเอามาขายก็คือหมดเลย
เอามาเหมาเลย ชานมไข่มุกได้แล้ว ไปแล้ว
ป้ากลัวนะเนี่ย
กลางคืนสวยกลางวันเลย
มันนิ่มๆว่ะ
อ๋อ กลางคืนสวยกว่ากลางวันเยอะเลย
ขวัญยา ขวัญอะไรขวัญ แล้วก็ตุ้มตาม ไม่ให้บักหานี่กินหรอก
เห็นไหมอู้กลางคืนสวยขนาดเลยเพียง
หวาน
ไปถ่ายรูปป่ะ
มากที่ไหน
ไปถ่ายรูปนั้น
ไป อ่ะมา แต่ที่เรือบ้ามีดูดวงด้วย ป้าดูดวง
รถไฟสวยขนาด แสดงเขายังไม่เริ่มเลยเห็นไหม
นั่งกัน นั่ง
ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ